คาร์ฟสวย คาร์ฟแสนสวยแท้ เออสวยอ้าย สวยงาม คาร์ฟสีทองสวยจังเลยค่ะเพื่อนๆ มาแล้วหนึ่งตัวมาแล้วมาแล้ว สีส้มสีทอง โอ้ยสวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ดูเพลินตานะ ช่างสวยเหลือเกินโอ้ งามสวยงาม สวยค่ะดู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  สวยมากสวยมากเพื่อนๆ สีทอง สีทอง นู่นก็สวย ทองสวยงามสวยงาม โอ้ยปลาทองปลาคราฟสวยสุขภาพดีจังเพื่อน โอ้โห สวยจริงๆ เล่นกันด้วย เล่นกันด้วย อย่างมีความสุขเลย เอ๊ะตัวนี้มาแล้วมาแล้ว โอ้ สวยมาก โอ้มาใกล้ๆยายอ่ะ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  เอ๊ะรู้เรื่องด้วยนะ เล่นกับคนด้วยนะ สวยงาม นู่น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 เอามา เล่นกับคนด้วยนะมาแล้ว โอ้ โอ้ สีทองงาม โอ้ ดูโอ้โอ้โอ้มาแล้วมา สวยงามชนะ